Autonomy is an illusion.
Richman Shop ร้านเติมเกมถูก เติมไว ผ่อนได้ มีเงินคืน เติมได้ 24 ชั่วโมง เติมเกม League of Legends บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลด พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และ LINE เติมเงินเกมราคาถูกได้วันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น หากคุณต้องการเติมเกมแบบสุดคุ้ม จากเกมชั้นนำไม่ว่าจะเป็น League of Legends Valorant League of Legends Wild Rift ROV PUBG Mobile HOK หรือเกมชั้นนำอีกมากมาย ปาดกะหลายโพด วันนี้ Jinzwaru ขอแนะนำตัวตึงโนหนึ่งเรื่องการเติมเกม กับเว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้1 ล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งราคาถูกดีและรวดเร็วกับ Richman Shop กับการเติมเงินในรูปแบบ Official แอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ใครสนใจสามารถแอดไลน์ได้ที่ @richmanshop อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับ หรือเติมบนเว็บไซต์ที่ www.richmanshop.com กดลิงก์ที่ใต้คลิปได้เลย และอย่าพลาดอัปเดตโปรโมชั่นเด็ดๆ โดนๆ ที่แฟนเพจ Richman Shop เติมเกมราคาถูก เติมง่ายเติมสบาย ทั้งโอนธนาคาร บัตรเครดิต แถมมีระบบผ่อนอีกต่างหาก เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมได้แล้ว อย่าลืมใครสายเติมต้องใช้บริการตัวตึงโนหนึ่งเรื่องการเติมเกมกับเว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้1 ล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งถูกดีและรวดเร็วกับ Richman Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะจ๊ะ มันเป็นตัวที่ใช้สมองนะหลายคนบอกว่าพี่แค่ บริหารนะ
มันต้องคำนวณน่ะ มันต้องคำนวณ energy ไอ้ fury มันอะว่าแบบว่าต้องประมาณเท่าไหร่แล้วแบบพอดีไฟ
ขอบคุณโดเนทครับ คุณหยก น้องหยกอ่ะ
เอ้ย 1.38 ดอลลาร์
หยกกิกิแบ่งเศษเงิน $1.38
ครับ
ต้นกำเนิดพารู้จักเกมเป็นกำลังใจให้ครับ 55
ขอบคุณมากครับ ผมจะเล่าอะไรให้ฟังขำๆแล้วกัน มันเป็นเรื่องที่ตลกมากเลยนะครับ คือแต่ก่อนอ่ะ ผมเป็นคนที่เหยียดเกม LOL หนักมาก เกมภาพการ์ตูน เพราะผมเคยมีแฟนที่เขาเล่น L ครับ แล้วผมไม่เล่น ผมเล่น Dota 2 ผมเหยียดหนักมากเลย และที่ตลกคืออะไรรู้ป่ะครับ คนที่เหยียด LOL ในวันนั้น คือคนที่โดน Riot จ้างในวันนี้ให้มาทำ LOL ไว้ ตลกดีปะ
แล้วครับ เอ้ย Jinzwaru ออกเลยครับ
ใจเย็นๆพูดให้ฟังถึงอดีตการ
อ๋อ
มันมี magic word อยู่คำหนึ่งครับ รู้จักคำว่า practice ป่ะครับ คำนั้นแหละ ฝึกฝนครับ เล่นไปเรื่อยเดี๋ยวก็ชิน เดี๋ยวก็เก่ง ช่วยกูด่วนๆเลย ช่วยกูด่วนๆเลยเดี๋ยวนี้เลย โอ้โหช้าไป ควรแฟดเนาะไม่ควรห่วงแฟดเลย เฮ้ยเดี๋ยวมันได้ stack มันได้ stack มันได้ stack ใจเย็น เอาปูล่าง เอาเชียนึกว่าจะเอาปูต่อโหเอ้ย มันก็เป็นอะไรที่ตลกดีครับก็เป็นเรื่องที่ แปลกประหลาดแต่ว่า must go on นะครับ life must go on ครับ ฝึกไงเก่งกว่า Jinzwaru อันนี้ยากครับอันนี้ยาก อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ยากอยู่
อืม
<laughs> บอกก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะใช่ไหม
ถามว่ายากไหมอ่ะ น่าคิด
โอ้ผิดตัวเลยอุ้ยเหงาเลยกู อายจัง <laughs> ว้ายอายจังเลยนี่ ไม่มีอะไรยากเกินใจหรอก ผมมี mindset อันนึงว่า คนที่แม่งทำได้อะมันก็มีสองแขนสองขาเหมือนกับเราเนี่ยแหละแล้วทำไมเราทำไม่ได้วะมันต่างกับเราตรงไหนวะ เราแค่พยายามไม่มากพอหรือเปล่า หรือมันใช่กับเราจริงๆหรือเปล่าถ้ามันไม่ใช่เราลองหาอื่นหรือไหมหรือว่าเราพยายามยังไม่มากพอ แค่นั้นเลยครับ ถ้าไม่มาพยายามมาไม่มากพอก็พยายามให้มากกว่านี้ ไข่ป่าไม่นี่วะ ไหนๆแม่งก็ลงไปล่างละ ไม่มีกรงเหรอ น่าเสียดาย ไปกันต่อ ผมไม่ใช่สายแบบ แรงๆอ่ะผมเป็นสายตีเรื่อยๆดังนั้นก็ต้องให้อารมณ์มันหน่อย
สายแรงๆนี่มัน Lethal ป่ะใช่ไหม
ใช่ใช่แบบ เจาะเกาะ 100% อะไรเงี้ย แรงสะใจแต่
แบบพุ่งเข้าไป
ถ้าดูไม่
พุ่งเข้าไปตัวแตก
ใช่ถ้าดูไม่ออกก็นู่นนะครับตอนงานอาร์เคนโวที่ไปแบกแพนด้าครับนั่นแหละ วันนั้นอ่ะทุกคนต่างพูดเสียงเดียวกันอ่ะขนาดไอ้แชมป์ที่เป็นนักพากย์ยังบอกเลยว่านี่ไม่ใช่ Jinzwaru ที่ผมรู้จัก พลังของการแบกสาวนะมีอยู่จริงนะพ่อหนุ่มผมบอกให้
แต่นายน่ะ อาจจะไม่ชนะนะถ้าไม่มีเอลิเซน
โอ้ยเสียงก็ตึงจริง พี่แนนโฟเซนคิดก็ตึงครับขนาดว่าแกแบบไม่ได้ขนาดแบบว่าไม่ได้เล่น Wild Rift แบบจริงจังนะ แกก็ตึงเพราะพื้นฐานแกเก่งอยู่แล้วครับเป็นผู้หญิงเล่น R แบบ RV มาอยู่แล้ว แกย้ายมาเกมนี้ก็ไม่ยากครับก็ไล่ฟันไล่ตีกันมันอ่ะเพื่อนเล่นสนุกมากครับแมตช์มันสนุกมากแต่ศัตรูชุดอากาศของผมครับคือพีเตอร์ครับโดน ulti ย้ายไปเลยโอเคสวย ถึงกับถอยห่าง โอ้รอดอยู่ จังหวะถึง โอ้ทีหนึ่งทีหนึ่ง ทีหนึ่งไอ้เหี้ยทีเดียว ผู้สาวสวยโถ่เอ้ยจะเอาเพย์อยู่แล้ว เปล่ากลับโอเคเปิดมังกรใครสะช่วยเพื่อนยิงเดี๋ยวนี้ ไม่โดน ยกยิง ตีได้ตัวหนึ่งสวยวิ่งอยู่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 แข่งไว้แข่งไว้แข่งไว้ขอแข่งไว้ ป่ามันจะมาป่ามันจะมา ไม่จับแล้วป่ามันมาแล้ว สมัยวิ่งมาแล้วสมัยมาแล้ว มันไม่มีอันติมันไม่มีอันติเล่นได้เล่นได้ไล่มันออกไปไล่มันออกไปสวย ผมมีสมัยผมมีสมัยผมมีสมัยใจแข็งเย็นใจแข็งไว้ ผมมาแล้ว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 แล้วผมมาจริง เอาบูมอีกเอาบูมอีกตัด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  สวยงามเสีย first turret ไป ผมไม่มี ulti ไม่มี ulti
<chuckles>
มันไม่มี ulti
ผมอยากให้พี่เจมส์เห็นสิ่งที่ผมเห็นอยู่
อะไรวะ
เออมีคุณป้าวีแกนโมโหแบบเคาะรถแบบเคาะกระจกรถว่าแบบไอ้เฮียนี่แม่งซื้อแมคโดนัลล์มา <chuckles> ไอ้หนุ่มนี่แม่งหันไปหาคุณป้าแล้วก็หยิบ chicken finger ขึ้นมาอันหนึ่งแล้วก็นั่งกิน แล้วแบบหันไปมองหน้าป้าเลยแล้วก็ยืนนั่งกินโชว์
อกแตกตายอ่ะ
กูแบบไอ้เหี้ย ป้าแม่งสักพักความดันขึ้นตายไปเนี่ย
อ๋อ โอเคไม่เป็นไรดีละ การได้เงินไปก็เกิดอ่ะ ดีนะที่ผมไม่เอาสาย burst เพราะว่าถ้าเอาสาย burst อ่ะ มันจะ burst ป่าไม่ตายครับ แต่บนมาตาย โดนสับโง่ตายอยู่แล้วเรื่องปกติ สู้ๆครับคุณธีรัตน์ ผมจะบอกอะไรให้อย่างนึงนะเคล็ดลับการใช้ชีวิตครับสนใจคนอื่นให้น้อยลงและโฟกัสตัวเองให้มากขึ้นครับคุณจะมีความสุขที่เยอะครับ
ใช่ครับมีคน มีเพื่อนผมที่นู่นก็บอกเหมือนกันว่า สนใจคนอื่นให้น้อยลงครับแล้วชีวิตเราจะมีความสุข
โอ้หาย เริ่มแรงเว้ยเริ่มแรงเว้ย แรงแล้วเว้ย ดันมาสิไปดันมาสิ เออดันมันแค่นั้นแหละเดี๋ยวมันก็ตายเองอ่ะ ตีป้อมก็ได้วะ สวย
คือตอนนี้มันเป็น patch Yordle อยู่ใช่ไหมพี่ Bandle City ใช่ปะ
ใช่
พี่คิดว่าจบวันนี้แล้วจะเป็นอะไร
ย้ายเป็นน็อกเซียน จริงๆอ่ะมันมี
พี่จะเป็น
โปรเจกต์หนึ่งพี่เข้ามาเว้ย ก็คือ เขาบอกว่าไอ้นี่จะเข้าเว้ย อะไรวะ น็อกเทิร์นจะเข้า เออที่มันเป็นแบบ
เมื่อ
ผีเป็นความมืดอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
อ่า
พี่กำลังคิดอยู่ ว่าพี่จะทำดีไหมถ้าทำได้นะถ้าแถวนี้มีนะ พี่จะไปให้เล่นน็อกเทิร์นในบ้านล้าง <laughs> เหี้ยของ
มันจะเข้าจริงเหรอพี่ Nocturne นะ
ไม่รู้ก็ถึงถามเนี่ยว่าเข้าจริงไหม เล่นผี
เพราะ
เล่นผีในบ้านผีอ่ะของจริงเลยอ่ะ
พี่จำสมัยพี่บาสได้ไหม
เออร้องไห้แล้วมั้งเฮีย
เออ แม่งรอ Nocturne แล้วรออีก
แกบ้าน็อกเทิร์นจัดอ่ะโอ้ความมันเกิดหน่อยครับอายุ18ปีบริบูรณ์ ใช่เหรอ เดี๋ยวนะหนู28เหรอไม่เชื่อ พี่คนไม่เชื่อเลยว่าหนู18ตอนที่รู้จักกันไม่ใช่18ไม่ใช่ ไม่ใช่
เรา 18ได้เสมอจำไว้18เมื่ออยาก18ได้ปะวะ
ขัดไว้ก่อน ได้เหรอวะ
มันอยู่ขวามือนี้เหรอ พี่รู้ แฟดออกมาก่อน เล่นระยะแป๊บนึงแล้วกลับไปใหม่ อ๋อยอก โอ้แม่งเอ้ย มาทำไม
อืม
บวกอีก 10ปี
เอโซเติมสวย
ไอ้ก้าชื่อกูจำได้ เมื่อไม่18แน่นอน สำหรับใครที่งงนะฮะโยซินีเป็นน้องสาวนะครับ ตอบแบบดาราว่าน้องสาว
Jinzwaru
ใช่
Jinzwaru นี่นายกำลังจะ30แล้ว โอ้โหเจอประโยคนี้ไปสตันเลย
คือถ้าไม่
นายน่ะ
คือเป็นน้องพี่จะถามว่าเออก็กูก็เริ่มแก่แล้วแหละเออไม่เป็นไรหรอกที่จะ30แล้วเป็นผู้ใหญ่พอแต่เกิดว่าไม่สนิทกันเออน้ำคุย
ถ้าไม่ได้เป็นน้อง <chuckles>
แก่แล้วมึงทำไม
เอ้ยยัง29อยู่จำได้
29 อยู่ยังเป็นวัยรุ่นตอนกลางอยู่เว้ย
เอ้ยใครบอกตอนนี้พี่วัยรุ่นตอนปลายแล้วไม่ใช่เหรอ
หยุดดิ
<chuckles>
ไอ้แฟน ผมเองพี่เองพี่เองน้องพี่เองน้องพี่เองน้อง หลวงหลังไปดิกูกลัวอะไรวะ ตะแก่เลข3ยังแค่เกือบแค่เกือบแค่เกือบ
อีกก้าวเดียว
ขอให้ถึง30เถอะนะขอให้ถึงเถอะ30บ้างเถอะนะจะถึง30ไหมเล่นอย่างเงี้ย
<chuckles>
ดักฆ่ามันได้ดักฆ่ามันได้ ผมปกติแล้วจะไล่
อืม
ตามไหม
ไอดี ไอดีเรายืนพลาด
อย่าบาลอนเด็ดขาดนะ ถ้าเราเปิดบาลอนเราแพ้ชมนี้ มันเอาบารอนอยู่ครับไปเอาบารอนครับเร็วๆครับ เปิดเลยครับเดี๋ยวนี้เลยครับ
เมื่อกี้เพื่อน ไล่ทินเดอร์แมร์ออกเลย ที่มีโอกาสลาดอยู่นะบาลอน
แล้วทำไมฆ่าได้เลย ไม่เป็นไรนะครับผมว่าแก่แต่พี่ยังหนุ่มสำหรับผมเสมอไปเหมือน4 ปีก่อน แบบพี่เป็นคนหนึ่งที่พี่มองว่า
เออ
อายุมันก็มีผลในเรื่องของทางร่างกายแต่ว่าในเรื่องของจิตใจผมว่ามันก็ไม่ได้เกี่ยวขนาดนั้น ผมมองว่าแบบต่อให้ผมจะอายุ
อายุ
ต่อให้30ก็ตามแต่ผมก็ยังอยากทำตัว fresh วัยรุ่นอยู่ถ้าเราคิดว่าเราแก่เราจะแก่ถ้าเราไม่แก่เราจะไม่แก่ นี่เรื่องจริงเลย
อายุวัณโณ สุขัง พลัง
ครับ
เอ้ยจะว่าไปแล้วเนี่ยเรารู้จักกันมาจะ5 ปีแล้วเหรอพี่
ใช่ น่าสนใจตรงนี้ โอ้ฟาโลแม่ฟาโลมึงโดนกูแน่ กลับมาแล้ว ขอคุยกันหน่อยขอคุยกันหน่อยดิ โดนดึงสวยซะงั้น สวยขัดเข้าให้ซะ วกแตก ถึงกับไส้แตกเลยทีเดียว ไงลิงแพทนี้ก็ยังเล่นได้อยู่นะ
อืมขนาดไอ
ลิงไฟเตอร์
ขนาดไอ Sundered Sky อ่ะ มันโดน nerf มาแล้วนะก็ยังรู้สึกว่าตัวมันก็ยังเป็น item มีประโยชน์อะสำหรับ fighter
ใช่ ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวผมจะเล่นตามนั้นผมลง stream นะครับเพราะว่าเดี๋ยวตอนประมาณ ทุ่มครึ่ง เดี๋ยวเราไป stream ดูแข่ง Valorant ครับ เฮ้ย Jinzwaru เขามาอยู่นะทำเป็นเล่นช่อง
อืมในช่อง
Jinzwaru อ่ะ
ในช่อง Jinzwaru
<laughs> มึงอย่าเยอะมึงอย่าล้อเยอะเดี๋ยวกูทำจริง